สาม ตุลา สองห้าหกห้า ครับทุกท่าน วันนี้ชาวเลโก้มีภารกิจสำคัญเลยนะครับ ที่จะต้องรีบวิ่งไปซื้อของใน Toy r us เพราะว่าทุกเดือนตุลาคมของทุกปี Toy r us เขาจะมีโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะของเลโก้ครับ ชื่อว่า Bricktober ก็จะเป็นของแถมในช่วงเดือนตุลานี่แหละครับ แต่ละปีก็แตกต่างกันไปสำหรับปีนี้เนี่ยก็เป็นน่าจะมาในธีมของเครื่องเล่นนะครับ มี สี่ แบบด้วยกัน วันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มแจก ซื้อของครบ สองพันห้าร้อย ครับ ก็จะได้ของแถม แล้วก็จะเป็นตัวอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้ผมมาถึงห้างแล้ว เดี๋ยวเข้าไปซื้อของก่อน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อของเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ได้ของแถมมาเรียบร้อย ของที่ผมซื้อวันนี้ก็คือ เจ็ดหกสองหนึ่งเจ็ด I am Groot นะครับ ตัวนี้ สองพันสองร้อย ครับ มันก็จะไม่ถึง สองพันห้าร้อย ผมผมก็ซื้อมอไซค์เพิ่มอีกคันหนึ่งปึ๊บ ก็จะเป็นยอด สองพันห้าร้อย พอดี แล้วก็ของแถมวันนี้ เอ่อ ตัวแรกที่ได้นะครับ นี่ได้มาแล้วของแถมหน้ากล่อง นี่เป็นรูปดวงดาวแบบนี้ตัวแรกก็คงจะเป็น เอ่อ เป็นมนุษย์อวกาศ เป็นตัวคนตัวที่ขี่ยานอวกาศนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะทำ unbox พร้อมประกอบ แล้วเดี๋ยวลงคลิปใหม่อีกคลิปหนึ่ง ถ้าใครอยากได้ของแถมก็รีบไปซื้อกันนะครับ สำหรับคนที่ซื้อเลโก้บ่อยๆอยู่แล้วเนี่ย เดือนนี้ตัวที่น่าซื้อก็เป็นอวตารครับ ตัวเพิ่งออกใหม่เลย มีหลายเซตเลยก็รวบรวมราคาดูให้ดีของผมคงซื้ออวตารไว้อาทิตย์หน้าครับ เพื่อจะได้ของแถมแบบถัดไป จะเป็นอะไรก็รอเจอกันอาทิตย์หน้า วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ